สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ อยู่ที่บ้านเมลานีนะฮะ ตำบลท่าสาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ก็จะเป็น โครงการหมู่บ้านนะฮะ ก็โซนนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะฮะ บ้านของ ฝรั่งนะลูกค้านะ เป็นบ้านฝรั่งได้ ภรรยาคนไทยนะฮะ แกจะย้ายนะฮะ จะย้ายไปอยู่ที่ ประเทศนะฮะ อยู่ประเทศของแกนะ ลูกค้าแกก็เลยอยากจะขายนะฮะ ก็ตัวบ้านนะฮะ มีอยู่สามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็พื้นที่นะฮะ ทั้งหมดอยู่ที่สองไร่แปดสิบเอ็ดตารางวารั้วรอบขอบชิดนะฮะ เป็นเหมือน อ่าอยู่เกาะนะลูกค้านะ เพราะว่าจะมีร่องน้ำนะฮะ ล้อมรอบ ร่องน้ำล้อมรอบเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวเราไปดู อ่ารอบๆตัวบ้านกันก่อนนะลูกค้านะ เป็นสัดส่วนนะฮะ เป็นสัดส่วนแล้วก็หลังใหญ่มากนะลูกค้า จะทำคล้ายๆกับว่าอยู่กลางเกาะยังไงอย่างนั้นเลยนะลูกค้านะ จะมีการขุดร่องนะฮะ ขุดร่อง ล้อมรอบตัวบ้านไว้เลยนะฮะ นะฮะ อันนั้นก็เป็นส่วนของห้องเก็บของแล้วก็ปั๊มน้ำนะลูกค้านะ ตรงนี้นะฮะ เป็นส่วนของห้องเก็บของแล้วก็ปั๊มน้ำ มีสะพานนะฮะ สะพานข้าม อ่า ลักษณะเหมือนทำเหมือนกับอยู่เกาะนะลูกค้านะ อยู่กลางเกาะ เกาะเป็นชุมชนของชาวต่างชาตินะลูกค้านะ ลักษณะที่ก็จะทำเป็นเนินนะฮะ ทำเป็นเนินแต่งสวนนะฮะ อ่า แต่งสวนปลูกต้นไม้เยอะแยะมากมาย มีสระว่ายน้ำนะฮะ มีสระว่ายน้ำ นะฮะ ตอนนี้เจ้าของก็ไปต่างประเทศนะฮะได้ให้น้องชายนะฮะดูแล แล้วก็ เฝ้าอยู่นะลูกค้านะ ตัวบ้านนี่ก็คือไม่ได้ปล่อยปละให้รกร้างนะฮะก็มีคนดูแลตลอดนะฮะ คนมาอยู่อาศัยตลอดเลย ก็จะเป็นน้องชายนะฮะเป็นผู้ดูแลให้ ทำเหมือนเกาะลูกค้า แล้วก็ประตูทางเข้าบ้านใช้เป็นลิฟต์นะฮะเป็นสะพานแขวนนะฮะยก กดรีโมทนะฮะยกเข้ายกออกได้เลยนะฮะ นะฮะ ถ้าน้ำเต็มนะลูกค้านะจะสวยนะฮะ เหมือนอยู่กลางเกาะยังไงอย่างนั้นเลยนะลูกค้านะ เกาะห่างตัวเมืองไม่ไกลนะลูกค้านะเข้าตัวเมืองเพียง อ่า สามสี่ กิโลเมตรนะฮะ อยู่บ้านหมู่บ้านเมลานีนะฮะตำบลท่าสาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะใกล้ถนนบายพาสตะวันออกนะฮะ เข้ามาจากถนนหลักก็ประมาณ สี่ห้าร้อย เมตรนะฮะ นะฮะขุด ขุดคลองแบบนี้ล้อมรอบตัวเองเลยนะลูกค้านะ อันนี้เป็นส่วนบริเวณโดยรอบนะฮะเป็นบริเวณโดยรอบ ก็จะมีร่องนะฮะ กันระหว่างเพื่อนบ้านนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะลูกค้าชาวต่างชาติ ก็ หลังนี้ขายไม่แพงนะฮะลูกค้านะ ได้ยินเจ้าของว่าจะขายอยู่ที่เก้าล้านเก้าแสนบาทเองนะฮะที่อื่นสิบกว่าล้านหมดแล้วนะลูกค้านะ แถวนี้นะฮะ อันนี้เป็นสวนนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของ ระเบียงนะฮะระเบียงหน้าบ้านนะลูกค้ากว้างเลยทีเดียวนะ หลังคาก็มุงด้วย ซีแพ็ค นะฮะ หลังคา ซีแพ็ค อย่างดีเลย ตัวบ้านนี่ บ้านโครงการใหญ่ระดับนี้นี่ได้มาตรฐานถูกหลักวิศวกรรมแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในตัวบ้านหน่อยนะครับเนาะ อันนี้เป็นโถงเนาะ อันนี้เป็นโถงนะฮะตัวบ้านตัวบ้านนี่สร้างมาได้ประมาณกี่ปีแล้วเนาะสิบกว่าปีนี่เนาะ
ครับครับ
หมู่บ้านนี่
ประมาณสิบหกปีได้ครับ
สิบหกปี ตัวบ้านยังใหม่มากเลยนะลูกค้า โครงสร้างหลังคานะฮะ แผ่นผ้าเพดานไม่มีร่องรอยของการรั่วซึมเลยนะฮะ อ่าเฟอร์นิเจอร์นี่เป็นที่นี่ครับน้อง
ทั้งหมดแล้วครับยกเว้นโซฟา
ให้เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างยกเว้นโซฟานะลูกค้านะยกเว้นโซฟาชุดนี้นะฮะชุดนี้เขาไม่ให้นะ ขายต่อใดก็ครับน้องนี่
เก้าล้านเก้าครับ
เก้าล้านเก้าแสน
เดี๋ยวต่อรองตกลงกันได้เหมือนกัน
ต่อรองได้นะฮะตกลงกันได้อีกทีนะฮะลูกค้ามาคุยกับ อ่าอันนี้เป็นห้องอย่างครับนี่ห้องนอนครับ
ห้องนอนใหญ่ครับ
ป่าท่อ
ห้องนอนใหญ่ห้องห้องห้องแต่งตัวครับ
อันนี้ห้องนอนใหญ่นะลูกค้าแล้วก็พร้อมห้องแต่งตัวนี่เป็นเมนหลักเป็นห้องหลักเลยเนาะ บอดี้เฟอร์นิเจอร์ built-in ด้วยนะลูกค้า เปิดไฟได้ครับ ก็บ้านหรูหรามากเลยนะลูกค้านะ ก็อยู่ในตัวเมืองเชียงรายนะฮะไม่ไกลเมืองนะฮะประมาณ สามสี่ โลเดินทางไปสนามบินไปสนามบินนี่กี่โลครับน้องบอกลุงนี่ไป
ไปสนามบินออกเส้นบายพาสก็ประมาณสิบห้าโลครับ
สิบห้าโล
เห็นพ่อสนามบินทางตัวเมืองสิบโลอ่ะ
อ๋อ
เพราะตาสายออกบายพาสไปก็ประมาณสองโลสามโล
อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องน้ำนะฮะ
ใกล้ใกล้ ใกล้เซเว่นสองนาทีเซเว่นปากซอย
ปากซอยเข้าจากถนนใหญ่นี่ไกลก็
อ่า แค่สามสี่ร้อยเมตรเองครับ
สามสี่ร้อยเมตรเนาะ อ๋อหรูหรานะลูกค้านะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นห้องอย่างครับนี่
อันนี้อ่างจากุซซี่ใกล้ได้ครับ
นี่อ่างจากุซซี่นะฮะ
เป็นมีน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่ในตัว
อ่าปรับนะน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะอยู่ในตัวนะ ครับเอาน้อยก็ได้น้อง อันนี้ก็จะเป็น สุขภัณฑ์นะฮะลูกค้านะ ชักโครกแล้วก็ โซนอาบน้ำนะฮะ อ่ามีที่ไหนแนะนำบ้าง
ก็จะมีสระว่ายน้ำข้างหน้าครับ
ห้องน้ำ
ห้องใช้งาน
ห้องนี่หนึ่งห้องเนาะแล้วมีมีห้องไหนห้องก็จะฟ้าปีไปพอครับ
ครับ มีห้องแต่งตัว อันนี้เป็นห้อง
อันนี้ ห้องนอนพร้อมห้องแต่งตัวนะลูกค้านะเฟอร์นิเจอร์ built-in นะฮะ
อันนี้ก็เป็นอันนี้มาเป็นห้องนอนด้วยนะครับห้องนอนด้วยแต่ว่าเขาแปลงเป็นห้องนอนเพื่อลูกเขาแต่ก่อนเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็จะทำเป็น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นห้องเก็บของเลย
ห้องเด็กน้อยได้นะเนาะ แล้วตอนนี้เขาทำเป็นห้องเก็บของนะฮะ ด้านบนนี่เป็นอย่างครับนี่
ตู้ตู้เก็บของเลยครับ
ประตูเก็บของเนาะ built-in ทั้งหมดเลยนะลูกค้านะ
เปิดเป็น ผมเคยเปิดห้อง
built-in ทั้งหมดเลยนะฮะ อ่าเป็นชั้นเก็บแบบนี้นะ อันนี้ก็ทำเป็นห้องเด็กได้นะลูกค้านะใครที่มีลูกนะฮะ ทำเป็นห้องเด็กห้องเก็บของได้นะฮะ รถเครื่องนี่เอามาโชว์กะหรือว่าเอาแถมให้ตัวกันนี่
อันนี้รถผมครับ
อ๋อ
ที่จอดข้างนอกผมคิดว่ามีใครบอก
รถเครื่องรถมอไซค์ไม่ใช่นะลูกค้านะอันนี้ก็เป็นครัวนะฮะครัวฝรั่ง อ๋ออันนี้ห้องน้ำแยกนะฮะห้องน้ำแยกด้านนอกอีกหนึ่งห้องนะฮะห้องห้องกว้างทีเดียวนะ ขนาดประมาณสองคูณสามเมตรนะลูกค้าห้องน้ำตรงนี้ มีอ่างน้ำให้นะฮะ
เอโฮ
อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะ ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะฮะกำลังพอดีเครื่องปรับอากาศเครื่องปรับอากาศนี่มีกี่ตัวนะครับนี่
ห้อง มีห้อง ห้องปรับอากาศมีมีทุกห้องนะครับ
มีทุกห้องเลยเนาะ ห้องนี้ก็
เป็นวิสระว่ายน้ำ
ติดวิวสระว่ายน้ำนะลูกค้านะสังสรรค์แล้วก็ประตูห้องนะฮะ เข้าด้านนี้ได้เลยเข้าออกสองทางนะฮะเข้าออกภายในตัวบ้านแล้วก็นอกตัวบ้านได้นะฮะ
แบบนี้
ได้วิวดอยปุยนะลูกค้านะมีวิวดอยปุยให้นะฮะ ก็เป็นชุมชนที่ชาวต่างชาติอยู่อาศัย อ่าโครงการนี่มีหลายหลังก็ครับ
อ่าถ้าของที่นี่จะมีหนึ่งสอง สามสี่ครับของแต่ก่อนนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเป็นเหมือนโครงการบ้านจัดสรรครับคือมันเป็นแบบอยู่เหมือนหมู่บ้านไปเลยครับเออไม่ได้ไม่ได้มีส่วนกลางไม่ได้มีอย่างนะครับ
อ๋อ ครับ อื ม
ก็คือมันซื้อบ้านปกติบ้านเขาอยู่บ้าน
ก็ ลักษณะแบบนี้นะฮะก็คือชาวต่างชาติ
ส่วนนี้หมู่บ้านใช่
มีเพียงสี่สี่แปลงนะฮะน้องเขาบอกไม่อยู่ในโครงการไม่มีส่วนกลางนะฮะทำให้กลมกลืนกับชาวบ้านนะฮะ
เพราะแต่ก่อนนี้การที่เขา อยู่อยู่กับ
ทำให้กลมกลืนกับชาวบ้านไปเลย
เมียสองคน
ก็เป็นพื้นที่
อืม ยาวไปปุ่นเลย
แปลงค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะฮะสองไร่หนึ่งงานแปดสิบเอ็ดตารางวานะฮะ
มันหลังบ้าน บอกแล้วว่ามันแปลงแบบสไตล์หลังบ้าน
สองไร่หนึ่งงานแปดสิบเอ็ดตารางวา
นี่เขาแบบซิวๆชอบมา
ไม่มีค่าส่วนกลาง
ของนี้
นะลูกค้านะก็อยู่อาศัยกับชุมชนไป
พื้นแบบ
แบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าตกแต่งคล้ายกับโครงการหมู่บ้านนะฮะ
โอ้โห เอ๊ะ นี่แหละนั่นน่ะบัตติ้งบาร์บีคิวบีคิวกับซีคิวของเราเนาะ
ตกแต่งสวนนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะ
ของเขาเรียกว่าของที่เข้ามา
ก็เป็นบ้านหรูนะฮะบ้านหรูอีกหลังหนึ่งนะลูกค้านะ ก็แถวนี้น้องเขาบอกว่าขายกันสิบกว่าล้านขึ้นแล้วนะ อันนี้คือต้องการจะย้ายประเทศนะฮะไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
มัน มันมันของเส้นหันมันสิบนาทีเนาะการล่างเมืองกับเจ็ดนาที
ก็เลยอยากขายนะฮะ อันนั้นเป็น อะไรอย่างครับ
ห้องปั๊มครับห้องปั๊มน้ำห้องปั๊มสระว่ายน้ำปั๊มปั๊มน้ำเข้าบ้าน
ห้อง อ๋อห้องปั๊มสระว่ายน้ำนี่นะฮะเก็บของได้เนาะ
ระบบน้ำเขาสุดยอดเลยเขาปั๊มไหม
อืม
มันเป็นแบบรอบโรงแรมอ่ะมันไม่ห้อนมันเย็นมันเสีย แห้งมันอยู่บนหลังคา
<coughs> แนวเขตของเขานี่จะอยู่ภายในที่ที่คลองมาฟังตรงนี้เหมือนกันน้อง
คลอง
แนวคลองนี่
ไม่หมดแล้วครับปี
ทำไมเป็นถึงคุดคลองไว้นี่เหมือนกับว่าเขาอยู่กลางน้ำจะอันก่อน
ใช่มันแต่งสไตล์รีสอร์ทอะครับเหมือนโครงการมาก่อนคือเขาแบบพุทธหมดแต่ว่าตีมันอยู่ขอบนะครับ
อ่า อ๋อแนวเขตจริงๆอยู่แนวเขตต้นไผ่นะลูกค้านะแต่เขาขุดคลองในพื้นที่ให้ทำเหมือนกับ
ขอบต้นไผ่หมด
อ่าอยู่รีสอร์ทนะฮะสไตล์รีสอร์ท
ถ้าตอนหน้าฝนน้ำก็จะขึ้นมา ถ้าจะมีราคา
อ๋อถ้าหน้าฝนนี่หน้ามันขึ้นมาระดับนี่เลยกะ
อ๋อมาถึงเอ๊ะมันจะถึงขอบขอบผู้หญิงนะครับ
อ่า อยู่ขอบขอบก็เหมือนกับว่า
น้ำมันจะวนน้ำมันวนออกไปตรงตรงปุ่นแล้วมันจะเป็นน้ำวนแต่จะน้ำขังนะเป็นน้ำน้ำวนครับ
เป็น ครับ เป็นน้ำวนนะฮะลูกค้าน้องเขาบอก
แบบ
อ๋อ นี่เป็นส่วนของห้องเก็บของแล้วก็ปั๊มของสระว่ายน้ำนะฮะ
คอ ส่วน ถ้าไม่นับระบบเกลือนะครับระบบคอลิน ระบบเกลือระบบ
ระบบคลอรีนแต่น้องตา
มันเติมเกลือเติมคอลีนนะระบบเกลือ
อ่าระบบเกลือระบบคลอรีนนะฮะ
คนเราได้เงินเนาะ
อ่า ก็ไม่มีความรู้เท่าไหร่นะลูกค้านะ
น้ำมันขึ้นมันนะมันมัน
แต่ว่าบรรยากาศวันนี้มันจะครึ้มสักหน่อยนึงเนาะ เรามาถ่าย หน้าบ้านนี่ใจไอ้อย่างก็สะพานกะตะกี้ที่รถเข้ามาเนี่ย
อ่าเป็นรีโมท
เป็น
รีโมท
กดรีโมทเนาะเป็นสะพานคล้าย
แต่มันเหมือนประตูรีโมทแต่เขาเป็นสะพานขึ้นลงเนี่ย
สะพานแขวนนะลูกค้านะ ก็คือถ้าจะเอารถเข้าเข้าออกนะฮะ ยกขึ้นยกลงได้นะเมื่อกี้เนี่ยเราเข้ามา ดูฟังปุ้นก็ได้ครับเนี่ยนี่นี่ถ่ายตะกี้กำละ
มันก็ใจนี่มันอยู่ตรงไหนจะลงเอาตัว จะลงอาบลงเรื่องแบบ ลงเรื่องมัน มัน หน้าฝนมัน
สระว่ายน้ำนะลูกค้านะ
หน้าฝนมันมาแต่กันยาให้มัน กันหน้าห่อนแต่อย่างนี้
ก็เป็นส่วนตัวนะฮะ เป็นส่วนตัวมากเลยนะฮะ บ้านหลังใหญ่นะฮะ หรูหรานะ พื้นที่เยอะนะฮะ พื้นที่เยอะ เอกสารโฉนดครุฑแดงนะฮะ เอกสารโฉนดครุฑแดง อันนี้ก็จะเป็น อ่า ที่จอดรถนะฮะ ที่จอดรถได้หนึ่งคันนะฮะ แล้วก็จอด ลานแถวนี้ได้นะฮะ ประตูก็จะมีประตูปิดเปิดตรงนี้อีกอันหนึ่ง แล้วก็สะพานแขวนนี่สามารถยกขึ้นลงได้นะลูกค้านะ อ่า ถ้าสะพานนี่ก็ เอาขึ้นลงก็จะจะมีช่วงที่ อ่าคลองกั้นอยู่นะฮะ รถไม่สามารถเอาเข้าออกได้นะ ถ้าสะพานยกแล้ว ทำเหมือนสะพานแขวนเลยนะลูกค้านะ เพิ่งเห็นเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ทำเป็นผนังกั้นนะฮะ ผกันผนังกั้นน้ำเซาะน้ำพังไว้ล้อมเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าหน้าฝนน้องเขาบอกว่าระดับน้ำนะฮะ ก็จะขึ้นมาสูงนะสวยนะ เป็นระบบน้ำวนนะ ไม่ใช่น้ำขังนะลูกค้านะ ช่วงนี้มันแรงแล้ว ต้นไม้นะฮะ ร่มรื่นเลยทีเดียว ก็เข้าออกจากถนนหลักเชียงรายเทิงไม่ไกลนะลูกค้า เข้าออกจากถนนหลักเชียงรายเทิงไม่ไกลเพียงประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ เมื่อกี้เราเข้ามานะ ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะ บ้านพร้อมที่ดินก็สามารถติดต่อสอบถามนะฮะ เพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สองเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด นะฮะ หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ